หลังจากซุสเข้ายึดอำนาจจากโครนอสและนำตัวไปขังในคุกทาทารัส แต่โครนอสก็หนีออกมาได้ พี่น้องของโครนอสจึงรวมตัวก่อสงคราม นำโดยแอตลาสเป็นแม่ทัพ ยกเว้นโอเชียนัส เจ้าสมุทร โพรมีเทียส และเอพิมีเทียส พี่น้องฝาแฝดเทพไททัน รวมถึงเหล่าธิดาเทพไททันทั้ง 6 องค์ที่ไม่ร่วมด้วย ฝ่ายซุสจึงปล่อยตัวไซคลอปทั้ง 3 ตนและเฮคคาทอนคิริสออกจากทาทารัส ซึ่งเหล่าไซคลอปได้สร้างอาวุธสายฟ้าให้ซุส สร้างตรีศูลให้แก่โพไซดอน และสร้างหมวกแห่งความมืดแก่ฮาเดส ซุสสั่งให้ฮาเดสใช้หมวกแห่งความมืดไปทำลายคลังอาวุธฝ่ายตรงข้าม และให้โพรมีเทียสกับเฮคคาทอนคิริสกลิ้งหินก้อนใหญ่จากบนภูเขาโอลิมปัส ใส่กองทัพพี่น้องของโครนอส ที่กำลังขึ้นเขาจนพ่ายแพ้ เมื่อสงครามจบลงแอตลาสแม่ทัพผู้ก่อสงครามถูกลงโทษให้แบกโลกและสวรรค์ตลอดกาล ส่วนเทพองค์อื่นที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามถูกขังลืมในทาทารัส ซุสได้กลายเป็นราชาแห่งโอลิมปัสองค์ใหม่ และแต่งตั้งพี่น้องของตนดำรงตำแหน่งต่างๆ เทพไททันยุคเก่าจึงหมดสิ้นอำนาจลง เรื่องราวกำลังเข้มข้น ติดตามได้ใน EP ต่อไป